พรรคประชาชนคุณอย่าลืมตัวสสคุณสามสิบคนเนี่ยมีคดีความเต็มไปหมด หัดแหกตาแล้วดูบ้างไม่ใช่มีเราต้องไม่มีเทามีเราเทานิดหน่อยเทาเยอะๆอย่างนั้นน่าจะถูกต้องมากกว่า ส่วนคุณไอซ์คุณโรมเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก คุณสองคนเนี่ย มีสถาไม่ได้เป็นมีสถานภาพเป็นตาสีตาสาชาวบ้านร้านตลาดที่ไหนที่ออกมาพูดผ่านสื่อลอยๆได้ว่ามีนักการเมืองเจ็ดคน อดีตนายกรัฐมนตรี ห้าหก คนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ หรืออาชญากรรมออนไลน์ แต่พวกคุณมีสถานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ทุกคำพูดของพวกคุณนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆพูดลือกันไปแต่มันต้องมีหลักฐานชัดเจนเพราะคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจเต็มที่ในการตรวจสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณรังสิมันต์โรมมีตำแหน่งเป็นถึงประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎร เมื่อสสพรรคประชาชนทั้งโรมและไอซ์ รวมทั้งคุณโตโต้คุณวิโรจน์รวมทั้งคนอื่นๆพูดมากมากเข้ามากเข้าออกสื่อทุกวัน กรอกหูคนอื่นอยู่ทุกวันแต่ไม่เปิดชื่อเปิดหลักฐานแบบโจ่งแจ้งคาตาสักที ก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าแฉ แต่ไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีมีโอกาสร่วมรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีแต่ก็ไม่เอา มีโอกาสปราบสสเทาทุนเทาโดยนั่งกระทรวงสำคัญอย่างมหาดไทยยุติธรรมดีแต่ก็ไม่เอาแถมสามารถยื่นอภิปรายถอดถอนรัฐมนตรีคนใดก็ได้แต่ก็ไม่ยื่น คุณไอซ์คุณโรมพรรคประชาชนกำลังเล่นอะไรอยู่เนี่ย ยิ่งกว่านั้นคุณยังออกมาตีปี๊บเล่นแคมเปญหาเสียงล่วงหน้าเหมือนตอนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บอกว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง ซึ่งแคมเปญมีเราไม่มีลุงของพรรคส้มดังกล่าวก็ประสบผลสำเร็จเกินคาด เพราะพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่หนึ่งกวาดสสไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง ด้วยปัจจัยที่ผมวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วว่าเกิดจากหลายปัจจุบันด้วยกันหลากหลายกรณีด้วยกันหนึ่ง คนเบื่อแก๊งสามปอที่ครองอำนาจมาต่อเนื่องยาวนานถึง แปดเก้า ปีตั้งแต่รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่แทบจะไม่ดำเนินการปฏิรูปประเทศให้ดีขึ้นตามสัญญาไว้สองพรรคส้มเน้นการสร้างภาพลักษณ์ว่า เป็นคนรุ่นใหม่ใจซื่อมือสะอาดไม่เคยบริหารประเทศจึงไม่เคยทำผิดพลาด และไม่เคยตัดสินใจแก้ปัญหาระดับประเทศเพราะแค่บริหารบริษัทตัวเองไม่เจ๊งก็เอาของพ่อแม่มาทำเจ๊งคามือ พอมาปีนี้กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในช่วงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยห หกสิบเก้า พวกคุณเลยต้องรีบออกมาแคมเปญหาเสียงเหมือนเดิมเพราะเรียกคะแนนนั่นก็คือมีแคมเปญมีใช้แคมเปญมีเราไม่มีเทา อ่า แต่ถ้าประชาชนที่มีสติปัญญาก็บอกว่าทำไมถ้าอย่างนั้นเรามีฝ่ายค้านเรามีไปทำไม เพราะฝ่ายค้านไปหนุนให้คนเป็นรัฐบาลแล้วตัวเอง ไม่ตรวจสอบอย่างที่ผมพูดไง ถ้าคุณคิดว่าคุณธรรมนัสรัฐมนตรีเทาทำไมคุณไม่เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจล่ะ เปิดสิ แต่คุณก็ไม่เปิด คุณกำกวมคุณคลุมเครือตลอดเวลาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีคน แล้วคุณก็ให้ประชาชนตลอดจนพิธีกรที่อยู่ในเครื่องมือของพวกคุณ หรือฟังพวกคุณหรือใช้โซเชียลมีเดียของพวกคุณ กล่าวหาสสคนโน้นสสคนนี้รัฐมนตรีคนโน้นคนนี้กล่าวหาไปเรื่อยๆ แต่ในทางสาธารณะคุณกลับไม่สามารถที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็แสดงคุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน คุณเป็นสสออกมาเพื่อปากแจ๋ว เพื่อกล่าวหาคนโน้นคนนี้โดยไม่มีหลักฐานและโดยที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ แต่จะใช้กระแสของสื่อ เพื่อด้อยค่าคนพวกนั้นแล้วทำให้คุณค่าพวกคุณสูงขึ้น ไอ้มุกบัดซบแบบนี้นะคุณไอซ์รัชนกแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมตลอดจนในเท้ง หรือคุณวิโรจน์เป็นมุกเก่ามาก คนที่เชี่ยวชาญชำนาญทางการเมืองผมอ่านก็ดูออก ผมทุเรศทุลังแล้วก็ดูถูกเหยียดหยาม คำว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกคุณมากมาย นะฮะ หลายคนของพรรคส้มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไหมสิริกัญญาคุณไอรัชนกออกมายอมรับว่านโยบายการเลือกตั้งครั้งหน้าจะต้องชูแคมเปญมีเราไม่มีเทา นะฮะ เพื่อโกยคะแนนเสียงจากประชาชนที่มีความไม่พอใจกับปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งสแกมเมอร์ แก๊งฟอกเงินการพนันออนไลน์รวมไปถึงกลุ่มอิทธิพลอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวโยงกับกลุ่มจีนเทา และอำนาจเผด็จการทั้งในประเทศพม่าและกัมพูชา ก่อนที่ผมจะพูดเบื้องหน้าเบื้องหลังอันนี้คุณไอซ์รัชนกครับคุณโรมรังสิมันต์โรมครับผมถามคุณคำหนึ่ง คำว่าสแกมเมอร์นี่คือหลอกลวงต้มตุ๋นใช่ไหม ถ้าใช่ ผมถามว่าในฐานะพรรคฝ่ายค้าน คุณก็หลอกลวงต้มตุ๋นสังคมไทยใช่ไหม ว่าคุณเป็นฝ่ายค้านแต่คุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านคุณกลับเอาเสียงของฝ่ายค้านไปหนุนให้นายอนุทินชาญวีรกุลขึ้นเป็นรัฐบาล แล้วคุณก็ไม่ได้ทำหน้าที่ค้าน ถ้าอย่างนั้นผมเรียกว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคสแกมเมอร์ได้ไหม เพราะคุณหลอกลวงประชาชนคนไทยเนี่ย <coughs> คุณไม่ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเลยแม้แต่นิดเดียว ใช่ไหมฮะ ผมพูดได้ไหมว่าพวกคุณเนี่ยก็คือสมาชิกพรรคแก๊งสแกมเมอร์คือพรรคประชาชนอ้าวสแกมเมอร์คือการหลอกลวงต้มตุ๋นนี่ ไม่ใช่เหรอคุณไอซ์รัชนก คุณวิโรจน์คุณรังสิมันต์โรมนะฮะ ท่านผู้ชมครับในกระดำมีขาวในขาวมีดำการที่ใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มออกมาป่าวประกาศว่าตัวเองขาวสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นเทพเทวดาจะมาชำระล้างความชั่วนั้นเราสามารถตั้งข้อสงสัยได้เลยว่ามันกำลังมีวาระซ่อนเร้น หรือกำลังกลบเกลื่อนอะไรอยู่จริงๆผมขี้เกียจมานั่งสาธยายเล่าเรื่องในอดีตเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องของคนพรรคส้ม ที่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องเทาๆมากมายแต่เดี๋ยว จะมีเด็กเมื่อวันซืนที่เพิ่งคลอดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เมื่อวาน แล้วเพิ่งหัดเล่นอินเทอร์เน็ต มากล่าวหาว่าผมไม่ใช่คนจริงก็จะย้อนทบทวนความจำยกตัวอย่างให้ฟังเป็นน้ำจิ้มสักสองสามเรื่องก็แล้วกัน เพื่อเป็นความจำให้กับคุณรองรังสิมันต์โรมคุณไอซ์รัชนกแล้วคุณวิโรจน์และบรรดาพลพรรคพรรคส้ม ที่บ้าคลั่งแล้วหลงตัวเอง ผมเอาเรื่องแรกก่อนดีกว่าคุณรังสิมันต์โรมคงจำได้เรื่องตั๋วปารีส ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นมหากาพย์เกี่ยวพันกับคนจำนวนมาก ผมสรุปง่ายๆฟังกันแล้วกันว่านายทุนตั๋วปารีสที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคุณรังสิมันต์โรมพรรคส้ม รวมไปถึงนักวิชาการหนีคดีหมิ่นเบื้องสูงเจ้าของกลุ่ม Royalist Marketplace นายประวิน ชัชวาลพงศ์ รวมถึงอดีตนักข่าวรอยเตอร์ฝรั่งชาวสกอตแลนด์แต่มีเมียคนไทยแต่หลบหนีออกนอกประเทศเพราะโดนกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนื่องจากชอบปล่อยข่าวลือ fake news และหมิ่นเบื้องสูงอยู่เป็นนิจชื่อนายแอนดรูแม็กเกรเกอร์ มาเชลนะครับผมเอารูปให้ดูนะฮะ นายทุนกลุ่มแก๊งคนไทยที่ชื่อนิก ชื่อนายนพพรสุภพิพัฒน์ ซึ่งก่อเหตุจ้างวานสามพี่น้องตระกูลอัครพงศ์ปรีชาซึ่งเป็นอดีตนายทหารและข้าราชการในวังขู่บังคับนายบัณฑิตโชติวิทยา วิทยากุลอดีตหุ้นส่วนธุรกิจ ให้ลดหนี้จากจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหลือแค่ยี่สิบล้านบาท โดยแอบอ้างเบื้องสูงสั่งมา เป็นเหตุให้มหาเศรษฐีหนุ่มอย่างนายนิกนพพรต้องหนีคดีกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง และรีบหลบหนีไปยังต่างประเทศ ทั้งนี้การกล่าวหาในนิกนพพรเกิดขึ้นหลังจากมีเจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผลจากกรณีที่พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติใกล้ชิดกับเบื้องสูงถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ฐานแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงเพื่อแสวงหาผลประโยชน์รวมไปถึงกฎหมายฟอกเงิน โดยมีสามพี่น้องตระกูลอัครพงศ์ปรีชาซึ่งอยู่ในเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ที่ปัจจุบันถูกถอดยศแล้วเกี่ยวข้องด้วย จาก กราฟิกข้างต้นที่ทีมข่าวของผู้จัดการสุดสัปดาห์เจาะลึกไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สิบเอ็ด ปีที่แล้วจะเห็นได้ว่า เสี่ยนิกนพพรนั้นไปจ้างวานพี่น้องตระกูลอัครพงศ์ปรีชาแอบอ้างเบื้องสูงเพื่อ อุ้มข่มขู่ลูกหนี้และเป็นที่มาของคดี หนึ่งหนึ่งสอง อดีตแกนนำพรรคก้าวไกลคนหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับพลตำรวจตรีพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการผู้กำกับผู้ผู้ อดีตผู้บังคับการกองปราบต้องหมิ่นคดีสูงก็คือพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถ ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลปัจจุบันกลายร่างมาเป็นพรรคประชาชน นายนิกนพพรถูกออกหมายจับถูกตั้งข้อกล่าวหาในคดีอาญาฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงข้อหาร่วมข่มขืนใจให้กระทำการใดไม่กระทำการใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือเสรีภาพโดยมีอาวุธ โดยร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปนวงเหนี่ยวหรือกักขังหรือกระทำ ด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่นและร่วมกันลักทรัพย์ จากรายงานข่าวของ บี บี ซี ไทยซึ่งนักข่าว บี บี ซี มีสายสัมพันธ์และความสนิทสนมกับนายนิกนพพร ระบุในการให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี ไทยเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ้างว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อถูกใส่ร้ายป้ายสีและคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเหตุผลสำคัญทำให้เขาตัดสินใจลี้ภัยทางการเมือง เพราะคดีนี้ไม่สามารถประกันตัวได้ซึ่งเขาเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิต ระบุว่าโดยเขาพูดว่าพอไม่ให้ประกันตัวเนี่ยผมคิดว่าเขาคงฆ่าผมในคุกเพื่อปิดปากแน่ ด้วยเหตุนี้นายนพพรจึงตัดสินใจเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสเพื่อขอลี้ภัยทางการเมืองและดำเนินการเคลื่อนไหวเป็นนายทุน เป็นนายทุนเลยนะของกลุ่มคนต้องการล้มสถาบันกษัตริย์เคลื่อนไหวยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งตัวเองโดนอยู่ เพราะตราบใดที่กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ยังอยู่นั้นนายนพพรซึ่งมีเงินมีทองมากไม่สามารถจะกลับเมืองไทยได้ และที่เป็นนี่เองคือเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมพรรคประชาชนต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เรื่องที่สองผู้กองทิพย์บอดี้การ์ดพิธา ต่อเนื่องจากตั๋วปารีสที่เชื่อมโยงกับอดีตรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถแล้วผมคงหลีกเลี่ยงที่จะย้อนเล่าให้ฟังถึงเรื่องนี้ไม่ได้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองปีที่แล้วเป็นเรื่องราวสุดช็อก ของบอดี้การ์ดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งตอนนั้นกำลังขึ้นหม้อสุดๆจากการที่พรรคก้าวไกลเพิ่งชนะการเลือกตั้งทั่วไปได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง คนที่ได้อานิสงส์จากความโด่งดังของพิธาในตอนนั้นคือบอดี้การ์ดของคุณพิธา มีชื่อว่าผู้กองต้นนายทัศน์ศรีกมลภักดีชาวร้อยเอ็ด ซึ่งตอนนี้น่าจะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ประเด็นคือด้อมส้มเมื่อเห็นนายพิธานายกทิพย์เดินทางไปที่ไหนก็จะมีผู้กองต้นเดินตามไปเป็นเงาด้วย ก็กรีดกราดกันใหญ่โดยหารู้ไม่ว่าผู้กองต้นผู้นี้จริงๆแล้วไม่เพียงไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจแถมยังเป็นอาชญากรเคยติดคุกมาแล้วด้วย จากคดีอุ้มเหยื่อปล้นทรัพย์ จำนวน สามแสน บาทเหตุเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นผู้กองต้นอยู่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีไม่ได้ใช้ชื่อว่าทัศน์ศรีกมลภักดีแต่ใช้ชื่อว่าศรีสุริเยนศรีกมลภักดีทำตัวเป็น สิบแปด มงกุฎ อ้างตัวเองเป็นตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง มีตำแหน่งเป็นผู้กองและยังเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.ร่วมกับพรรคพวกอีกสองสามคนอุ้มหนุ่มเจ้าของร้านขายของชำย่านพระโขนงชื่อในบุญส่งไปข่มขู่ ทำร้ายร่างกายตบทรัพย์กว่า สามแสน บาท คาลานจอดรถของกองบังคับการ กองปราบปรามจนสุดท้ายถูกตำรวจกองปราบปรามในยุคพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถ ตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการกองปราบในตอนนั้นจับกุมและจับไปติดคุก ในตอนนั้นศาลตัดสินผู้กองต้นจำคุกนาน สิบสอง ปีแต่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษทำให้จำคุกจริงๆได้ไม่กี่ปี ได้รับอิสรภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้แล้วผู้กองต้นของด้อมส้มจะต้องคดีอ้างเป็นตำรวจอุ้มเหยื่อปล้นทรัพย์รวม สามแสน บาทแล้วผู้กองต้นยังมีประวัติอาชญากรรมติดตัวอีกหลายคดีเช่น ข้อหาใช้หรืออ้างเอกสารราชการปลอมตามเลขคดี สี่สามสองทับสองห้าห้าสี่ ของสถานีตำรวจเมืองนนทบุรี โดยมีบัตรประจำตัวข้าราชการตำรวจปลอมชื่อร้อยตำรวจเอกศรีสุริเยนศรีกมลภักดี นอกจากนี้ยังเคยมีหมายจับติดตัวเลขที่ สามหนึ่งสี่ทับสองห้าสี่ ที่สน.ลุมพินีต่อมากลับมีการถอนหมายจับออกไป จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้มีความน่าตลกขบขันคือจากที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผู้กองต้นถูกจับโดยพลตำรวจตรีสุพิศาลผ่านมา สิบสอง ปีถึง สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาชญากรผู้ถูกจับกุมและตัดสินขังคุกอย่างกรณีนี้คือสีดำแล้วไม่มีสีเทา กลับมาร่วมงานกับตำรวจผู้จับกุมที่พรรคก้าวไกลแบบบังเอิญอย่างร้ายกาจ ท่านผู้ชมลองปิดปุจฉาวิสัชนากับตนเองแล้วกันว่าเรื่องผู้กองต้นของด้อมส้มจากอาชญากรติดคุก จากคดีอุ้มเหยื่อปล้นทรัพย์แล้วจู่ๆกลายเป็นคนเดินตามบอดี้การ์ดของพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนั้นเป็นเรื่องบังเอิญอย่างร้ายกาจหรือจริงๆแล้วเป็นเรื่องตำรวจใช้โจรหรือจริงๆแล้วโจรใช้โจรกันแน่ นอกจากนี้แล้วสสพรรคส้มและคนของพรรคส้มผมไม่รู้ว่าเทาหรือไม่เทาก็ยังมี คดีความอีกเพียบก่อนหน้าที่มีการเก็บสถิติระบุว่ามีสสก้าวไกลประมาณสามสิบคน ที่โดนคดีอาญา รวมกันมากถึงหนึ่งร้อยคดีซึ่งหากตัดคดีทางการเมืองที่เกี่ยวกับการแสดงออกหรือการสนับสนุนการชุมนุมทางการเมืองออกไป ยังคงมีเหลือคดีต่างๆอีกเพียบ ยกตัวอย่างเช่นคดีความผิดฐานหนีการเกณฑ์ทหารฉ้อโกงเมาแล้วขับปลอมเอกสารสิทธิ์เอกสารราชการขายเหล้าเถื่อนเจ้ามือพนันทำร้ายร่างกายและอื่นๆอีกมาก เหล่านี้เป็นข้อหาเบาๆแค่น้ำจิ้มนะครับ เอาละผมจะพาท่านผู้ชมมาเข้าประเด็นดีกว่า เรื่องเทาๆดำๆที่พรรคส้มบอกว่ามีเราไม่มีเทาใช่ไหมครับตามผมมา ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะจำได้กรณีหนึ่งที่เป็นข่าวโด่งดังในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้นั่นคือกรณีที่มีสองสามีภรรยา ฝ่ายชายชื่ออ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์สร้างภาพว่าเป็นหนุ่มนักธุรกิจพันล้านฝ่ายหญิงชื่อแยมธมลพรรณ์พานิ ชิตชุติพุทธวงศ์อดีตนางเอกละครเพื่อนบ้านของช่องเจ็ดหน้าตาสาสวยทั้งคู่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบที่นำโดยพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางจับกุมที่บ้านพักเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ซึ่งเป็นการทำลายขบวนการเว็บพนันและเว็บโป้รายใหญ่เบอร์ต้นๆของประเทศโดยมีเงินทุนทุนหมุนเวียนเดือนละกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ในการจับกุมครั้งนั้นเจ้าที่กองปราบสามารถยึดของกลางเป็นรถหรูของแบรนด์เนมและเงินสด รวมกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทเช่นรถยนต์หรูรถที่ใช้กระทำความผิดจำนวน สิบสาม คันกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกาเงินสดและทรัพย์สินมีค่ามาก สาเหตุหนึ่งที่ตำรวจนำโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชสามารถสอบสวนสืบสวน จนพบต้นตออ้ำกับแยมคือทั้งคู่ชอบโพสต์อวดร่ำรวยความร่ำรวยมีรถหลายสิบล้านมีบ้านราคาหลายร้อยล้าน มีนาฬิกาหรูมากมายบางเรือนหลายสิบล้านนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เป็นประจำเหมือนตัวเองเป็น อภิมหาเศรษฐีมีธุรกิจหลายพันล้านหลายหมื่นล้าน แต่เมื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินไปแล้วกลับโบเบไม่มีอะไรเลยมีแต่ธุรกิจสีเทาสีดำธุรกิจใต้ดิน เรียกว่าเป็นผลจากการอวดรวยจนได้เรื่องก็ว่าได้ท่านผู้ชมครับ ผมเอารูปต่างๆให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความจำตอนนี้ทั้ง อ้ำแล้วก็ทั้ง แยมนั้นก็ถูกศาลพิพากษาจำคุกเรียบร้อยแล้วหลักฐานต่างๆการอวดร่ำอวดรวยทรัพย์สินที่ไม่รู้ที่มาที่ไป และเส้นทางการเงินของสองสามีภรรยา เป็นผลให้ศาลพิพากษาจำคุกอ้ำ นะฮะ ภูมิพิพัฒน์ยี่สิบปี จำคุกแยมธนธมลพันธ์ห้าปีส่วนคนอื่นได้รับโทษลดหลั่นกันไปในความผิดร่วม กันเพื่อประสงค์ แห่งการค้าทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆซึ่งรูปภาพภาพโฆษณารูปถ่ายหรือสิ่งใดอันเป็นลามกร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบาย ล่อในทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นการพนันสมคบเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ผ่านมาสามปีแล้วหลายคนลืมไปแล้วแต่ผมยังไม่ลืมเพราะว่า digital footprint กับข้อเท็จจริงและเส้นทางการเงินมันยังอยู่ไม่ได้สลายไปไหน ล่าสุดในช่วงที่พรรคส้มทั้งคุณไอซ์คุณโรมกำลังออกมาขย่มตีปี๊บแคมเปญมีเราไม่มีเทาท่านผู้ชมจำนะฮะ เขย่า แคมเปญมีเราไม่มีเทาอยู่นั้นได้มีคนเอาภาพนี้ออกมาเปิดเผย เป็นภาพชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา นะท่านผู้ชม โปรดิวเซอร์ช่วยแชร์ภาพสองภาพนี้ไว้หน่อย คนอายุประมาณสามสิบกว่าๆชอบถ่ายรูปทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแจกของเตะฟุตบอลกับบรรดาเซเลบของพรรคส้ม ไม่ว่าจะเป็นคุณไอซ์รัชนกคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคประชาชนและอีกหลายคน บังเอิญภาพว่าไอ้หนุ่มคนนี้ดันไปมีภาพถ่ายรูปร่วมเที่ยวเล่นไปสังสรรค์ไปออกงาน มีตติ้งรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆกันในอ้ำภูมิภาคหรืออ้ำ พี เอส วี ซึ่งปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอ้ำกับภรรยาแยมเพิ่งสูงถูกศาลตัดสินจำคุกไป ยี่สิบ ปีและ ห้า ปี พอสืบค้นไปสืบค้นมาเขาบอกว่าชายหนุ่มคนนี้มีชื่อเล่นว่าโน้ต มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยสสพรรคประชาชนเลยทีเดียว เมื่อไล่ไปไล่มานายโน้ตมีชื่อจริงว่านายณรงค์ศักดิ์แหล่งห้วยชัย นะฮะเป็นผู้ช่วยของก้องพงพันธ์ยอดเมืองเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเขตใกล้ๆบ้านพระอาทิตย์นี่เองแหละครับท่านผู้ชมครับ ผู้ช่วยสสโน้ตปัจจุบันอายุน่าจะประมาณสามสิบสี่หรือสามสิบห้าปี เรียนจบจากวิทยาลัยพาณิชย์นาวีนานาชาติมเกษตรศาสตร์ แต่วิชาชีพด้านพาณิชย์นาวีอาจจะไปไม่รุ่งหรือรวยไม่เร็วยังไงผมไม่ทราบจึงเบนเข็มมาเข้าแก๊งเพื่อนอ้ำภูมิพัฒน์ มีหลายคนเลยในวงการแก๊งซุปเปอร์คาร์แก๊งรถหรูแก๊งรถซิ่ง แก๊งนาฬิกาหรูแก๊งกางเกงสามขีด ท่านผู้ชมลองชมภาพดูแล้วกันมีรถหรูอะไรบ้างผมไม่ได้ว่าเป็นรถเขา นะแต่เป็นแก๊งเขานี่รวยๆทั้งนั้นเรียกว่าได้เป็นกลุ่มวัยรุ่นร้อยล้านพันล้านคงไม่ผิด ท่านผู้ชมครับ เงินการประกอบอาชีพทั่วๆไปก็อาจจะไม่ ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของวัยรุ่นอย่างผู้ช่วยสสโน้ตพรรคประชาชน เจ้าตัวเลยหาลำไพ่พิเศษด้วยการเดินสายเล่นไพ่โป๊กเกอร์ทั้งในและต่างประเทศ ผมขอย้ำนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้กล่าวหาผู้ช่วยสสโน้ตพรรคประชาชนนะว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการหรือเครือข่ายเว็บโปเว็บพนัน และการฟอกเงินของอ้ำภูมิพัฒน์กับสสโรมสสไอซ์และคุณพรรคส้ม คือผมจะพูดว่าพวกคุณชอบไปไล่ตรวจสอบคนอื่น คุณหันกลับมาดูพรรคส้มตัวเองหน่อยที่หาเสียงว่ามีเทาไม่มีเรา มีเรา มีเทานิดหน่อยไม่เป็นไรน่าจะเป็นแคมเปญที่ถูกต้องนะครับ ช่วยถามสสก้องพงพันธ์ยอดเมืองเจริญสสกทมเขตบางพลัดบางกอกน้อยพรรคประชาชนหน่อยว่าไปเอาใครมาเป็นผู้ช่วยสส ไปประชุมแทนไปออกงานแทนมีเงินมีทองมาจากไหนร่ำรวยมาจากไหน เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาสีดำหรือเปล่า ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าขณะที่คุณกำลังชี้นิ้วด่าคนอื่นอยู่จะมีอีก สามสี่ นิ้วที่ชี้กลับเข้าหาตัวคุณเสมอไม่ว่าคุณจะด่าใครมาก แค่ไหนสิ่งเหล่านั้นก็สะท้อนเข้าหาตัวคุณเสมอท่านผู้ชมครับ นี่เป็นบทพิสูจน์อีกข้อหนึ่งว่า คนในพรรคส้มนั้น พรรคประชาชนนั้น ไม่ว่าจะสายไหนก็ตามนั้น ไม่ได้ขาวสะอาด หรือไม่มีสีเทา คืออะไรที่พวกคุณรังสิมันต์โรมพูด มีประโยชน์กับคุณคุณใส่เต็มที่หลักฐานมีไม่มีคุณไม่สนใจ ขอให้ได้ออกสื่อแล้วขอให้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง โดนใส่ร้ายป้ายสี เหมือนกับคุณพลเอกสุรเชษฐ์หักพานกับคุณอัจฉริยะ ที่มากล่าวหาคนโน้นคนนี้คนนั้น ล่าสุดคุณอัจฉริยะก็มาบอกแล้วว่า นายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง ที่บอกว่าคนหนึ่งนั้นไม่ใช่ใครหรอกก็คือยิ่งลักษณ์ก็เลยทำให้วงสังคมฮากันลั่น คุณเมย์ครับ ช่องแปดครับ นี่ไง นี่ไงคนที่คุณเอามาแล้วมาออก แล้วคุณไม่รู้จักถามคำถามที่สำคัญมากเพื่อให้เขาตอบให้ได้ มีหลักฐานไหม สอง ถ้ามีทำไมไม่ไปร้องเรียนตำรวจ คุณเมย์ครับ ท่านผู้ชมครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีหน้าที่ที่จะต้องมาตอบโต้ใคร หรือมารับเชิญคุณเมย์เพื่อมาโต้เข้าข้อกล่าวหา เพราะหลักการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีชัดเจนและผมเชื่อใน คุณธรรม ของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.คนนี้ว่าเป็นคนเที่ยงตรง เป็นคนเที่ยงตรง เหตุที่เป็นคนเที่ยงตรงก็เพราะว่าเมื่อมีใครร้องเรียนมาเขารับเรื่องร้องเรียนและตรวจสอบทันที ถ้าไม่งั้นแล้วในตั้ม ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของพลเอกสุรเชษฐ์ร้องเรียนไปว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนั้นกับพรรคพวกนั้นรับเงินส่วยจากเว็บพนันออนไลน์ เขาคงไม่ออกมีผลกับกกรต.ออกมาแบบนี้ ทีนี้ก็ถามว่าแล้วเขาจะดำเนินการต่อไปยังไง ผมอยากให้คุณเมย์หรือว่าคุณอภิคุณสุรเชษฐ์ไปอ่านพรบตำรวจแห่งชาติพรบตำรวจฉบับใหม่ก็จะเข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผบตรแล้ว เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีจะต้องตัดสินใจหลังจากที่คณะกรรมการเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นมาตรวจสอบสรุปผลเป็นอย่างไรต้องส่งโดยตรงให้กับ ท่านประธานกตรให้ตัดสินใจ แต่สรุปอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ เวลาท่านผู้ชมฟังข่าวอะไรก็ตาม อย่ามัน ฟังด้วยสติคิดอยู่ว่าเออ แล้วมีหลักฐานเปล่าวะ ถ้าไม่มีหลักฐานนี่ใครออกรายการอะไรจะกล่าวหาใครนี้ก็ทำได้ทุกเมื่อ เพียงแค่มีความรู้สึกหรือผู้ที่เป็นพิธีกรนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะสร้างเรตติ้ง เพราะว่าเอาคนที่มาด่าคนโน้นคนนี้แล้วเป็นคนดัง โดยพื้นฐานแล้วพลตำรวจสุรเชษฐ์กับพลตำรวจกิตรัตน์นั้น สุรเชษฐ์หักพานไม่พอใจพลตำรวจกิตรัตน์เพราะว่าพลตำรวจกิตรัตน์นั้น ตอนนั้นรักษาการผบตรอยู่แล้วก็มีใช้อำนาจ รักษาการผบตรนั้นสั่งปลด พลตำรวจสุรเชษฐ์ตามอำนาจหน้าที่ ตามกฎหมายที่มอบอำนาจให้เต็มที่ และนั่นคือที่มาของเรื่องการร้องเรียนทุกอย่าง และเป็นที่มาของการพยายามทำลายชื่อเสียงของพลตำรวจกิตรัตน์ พันเพชรตลอดเวลา นะฮะ ผมไม่มีอะไรจะพูดท่านผู้ชม เพราะสิ่งที่ผมพูดนั้น จับต้องได้ พิสูจน์ได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมจะเตือนพรรคประชาชนว่า คุณอย่าลืมตัว สสคุณสามสิบคนเนี่ยมีคดีความเต็มไปหมด คุณไม่เคยเข้ามาดูในบ้านคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเหรอ ไม่เคยเลยเชียวเหรอ หัดแหกตาแล้วดูบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยของคุณเนี่ยไม่ใช่ มีเราต้องไม่มีเทา มีเราเทานิดหน่อย แต่ต้องไม่มีเทาเยอะๆอย่างนั้นน่าจะถูกต้องมากกว่านะครับ